สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเปิดคลิปมาด้วยกันแก้พัสดุนั่นก็คือสั่งอาหารแมวในช่วง flash sale ซ่องๆไงมันลดราคานี่ลดราคาก็ยังถือว่าแพงอยู่นะ ก็เลยได้มา4 2เฮ้ย4 กิโลน่าจะถึงเดือนแหละกินเข้าไปจุกๆเลยตุ๊กตาตัวข้างๆเฮ้ยของเล่นแมวตัวข้างๆค่อนข้างภูมิใจนำเสนอ และเช้านี้แมวก็เล่นอะไรกันอึกกระดึกคึกโคมโอ้ยสนุกจังเลยเล่นไล่งุบงับกุบงับกันหลบตรงนี้ไม่น่ามีใครเห็นหรอกเพราะว่าพวกเรานั้นใช้สายตาดีเหลือเกินไม่มีใครเห็นเลยแต่มีมาตัวหนึ่งที่แอบอยู่ตรงนู้นนะมีใครสังเกตปะเฮ้ยเขาเล็งแล้วเขาเล็งแล้วเขาจะกระโจนมาไหมเขาจะกระโจนมาไหมนะหนึ่งเอ้ย แบบนั้นแหละแมวที่บ้านเล่นแบบนี้ <laughs> นี่ก็เรียกเจ้าเสียไปนะไปมาเล่นตรงนี้เร็วเขาอยู่ตรงนี้กันหมด3 ตัวเลยแต่ปรากฏว่าเจ้าเสียไปไม่มานี่เราปอกคอให้เลยนะเชิดใช่มากค่ะคุณผู้ชมเนี่ยก็คือมานั่งตรงนี้ปะงกปะแงกับเจ้าเสียฟูก็อยู่ตรงนี้เลยป้าป้าป้าพวกเราขึ้นบ้านไปกินข้าวกันพร้อมกับ ภูมิใจนำเสนอสิ่งที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปมากคือต้องมีการฝึกฝนในระดับหนึ่งพอสมควรอย่างมากถึงมากที่สุดไม่งั้นแมวน่าจะไม่มี วันได้กินแน่นอนคือเราเป็นคนงกที่เอ๊ะเหมือนจะฉลาดเนาะแต่ว่าคือเราซื้อที่โกนขนแมวเรารู้สึกว่าเฮ้ยที่โกนขนแมวมัน50 กว่าบาทใช่ไหมเราจะสั่งไงให้มันคุ้มก็เลยได้เจ้าเป็ดนี้มาด้วย <laughs> คือตอนนี้ไม่รู้แหละว่าแมวนั้นจะสามารถกินได้ไหมแต่ตอนนี้ทาสนะคือสนุกนะมากเลยในการกดโอ้ยเจ้าตัวนี้หุ้ยเนี้ยเจ้าเสียฟูโชคดีได้กินคือแมวที่บ้านกินน้ำค่อนข้างเยอะมากเลยนะแต่ละตัวนั้นไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่ก็เชื่อไหมแมวก็ยังฉี่ไม่ออกอยู่ดีแต่ว่าช่วงนี้ดีขึ้นแล้วแล้วก็ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาวงข้าวเราจะไม่สงบสุขอีกต่อไปเมื่อแมวเรานั้นเอ๊ะแอบรอกินอะไรกับยายเนี่ย อันนี้ก็คือมีขนฟูอันนี้มีขนไปขนแมวทุกตัวอยู่ในถ้วยด้วยความอร่อยกันทั้งนั้นเลยเตียงกว้างมีไหมเนาะอยากจะมายืนเบียดกันเหยียบถ้วยข้าวข่อยซะเลยเนาะโอ้ยมือเจ็บๆข่อยสิเบิดไปนี่ล่าสุดเหมือนยายเอาอะไรให้กินเมื่อเราเผลอที่ไรยายจะแอบเอาของอะไรให้แมวกินก็ไม่รู้นี่ขออวดสักหน่อยวันก่อนสั่งสเปรย์มาที่เขาบอกว่าให้ฉีดตรงหัวแล้วก็ฉีดตรงหางเหมือนแบบเป็นสเปรย์ฟีโรโมนนะทุกคนนะเพื่อไม่ให้แมวแบบมีอาการดุร้ายปรากฏว่าเหมือนจะได้ผลนะเห็นไหมอยู่ใกล้กันก็ไม่ต้องทำขนฟูฟ้องใส่กันสั้นคนพบผู้ร้ายในบ้านเรียผู้นั้นไม่จะใครนี่ยายตัวดีของพวกแกนี่เองแอบเอาอะไรให้กันกินละอันนี้คือปลาแห้งปลาแห้งหรือปลาแห้งแหละ คือทุกวันนี้ก็คือเขาตากปลาแห้งนะคุณผู้ชมนะตากปลาแห้งให้แมวกินแต่ว่าคนไม่ได้กิน เป็นการทำงานแบบ ลูกหลานได้กินไม่เป็นไรหรอกแม่ทำไปเถอะ คือถ้าเราทำเองเราก็มั่นใจได้ว่าเนี่ยคือมันจะไม่เค็มแน่นอนแล้วแมวเราก็จะกินเพราะว่าบางครั้งไปซื้อมามันเค็มเค็มทำเองง่ายสุด และบ้านเราก็ดูอุกระดึกคือโคมมากเลยนะแมวสิตัวมาร่วมกันอยู่ตรงนี้เพื่อรอกินปลาเอาไอ้นี่กวักกวักเรียกยายแล้วไม่ต้องทำห้าเหวอะไรเลยนี่ยืนรอกินกันตรงนี้กันทุกตัวเลยนี่ลูกก็ยืนรอแมวก็ยืนรอแต่คนไม่ได้กินแมวได้กินไอ้ที่หันหลังนี้ไม่ใช่ว่าไม่อยากกินนะแต่ประเด็นคือแย่งไม่ทันลูกกับไม่อยากแย่งลูกกินรอลูกไปหมดก่อนแล้วค่อยกินนั่นถึงจะอร่อยนะเพราะ ดมดมกว่าจะได้กินแต่ละคำยังไม่จบกับปลาแห้งนะเมื่อแมวเรานั้นจมูกดีเกินไปนี่มันมีปลาแห้งที่ได้มาจากที่ทำงานเอามือเขี่ยแล้วบอกแฮคอเขาหรือยังจะไปกินของเขานั้นอันนี้ไม่กินไม่ได้นี่ของคนนะ กินไม่ได้กินไม่ได้ถึงแม้ว่าจะน่ากินก็ตาม และยายคือแม่ฉันที่กำลังฝึก skill ให้เจ้าเสี่ยวอ้าย อันนี้เป็นท่าประจำ อ้ายเขาจะจกกินจากถุง ถึงแม้จะเป็นถุงยาก็ตาม แต่อ้ายก็มีประสิทธิภาพในการจกกิน แต่ก็ยังงงๆอยู่เศร้าเลยทีนี้ไม่ได้จกกิน กินได้กินได้อ้ายนั่นไงออกมาแล้วกินเลย ลาไปกับเจ้าเสี่ยวอ้ายที่เป็นแมวพิจารณาด้วยเกินเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ bye bye.